สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง
About Channel นะคะ
ห่างกันไปนานมากประมาณกี่ปี
โอ้โห เป็นปีทุกคนห่างกันเป็นปีๆเลยนะ
คือตอนนั้นน่ะคลิปแรกถ่ายประมาณปีหนึ่งแต่ตอนเนี้ยปีสาม
ใช่แล้ว
เทอมสองจะจบอยู่แล้วนะทุกคน นี้นะคะ ก็จะพามาดูว่า อืมคณะวิศวะมศิลปากรเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างอืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็จะมาในรูปแบบแบบ ว่าเราวันหนึ่งเราทำอะไรบ้างแบบเรียนอะไร กินข้าวที่ไหนอะไรอย่างนี้มากกว่า
ให้ดูแบบบรรยากาศโดยรวมอ่ะทุกคน พวกเราเรียนอยู่คณะอะไรคะ
คณะวิศวะ
สาขา
เคมี โอเค
ไปดูกันเลย ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชั้นหกแล้วนะคะ ก็คือชั้นภาควิศวกรรมเคมีนั่นเองนะคะ นี่เลย วิศวกรรมเคมีนะคะทุกคน ตั้งใจเรียนนะ
เออ
นี่นะคะ ทุกคนแล้วก็จะจีบเด็กชั้นห้านะคะ ก็คือชั้นห้าก็เป็นเด็กภาคไฟนะคะ ทุกคนเป็นเด็กภาคไฟก็แบบอิเล็กทรอนิกไปเลยค่ะ อิเล็กคอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชอบจีบทุกคนชอบจีบ
คือว่าต่อไปเราก็ต้องไปเรียน lab sim กันนะคะทุกคน
ไม่ใช่ค่ะ lecture lecture
เอ้ยไม่ใช่ lecture sim
lecture จริง ต่อ
sim มันก็จะเรียนเกี่ยวกับแบบออกแบบพวกโรงงานพวกแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องรู้แบบคำนวณได้ด้วยมือด้วย แล้วค่อยไปทำในคอมอะไรอย่างงี้
จริง
เราก็เลยมีเรียนเลคเชอร์ก่อน
ใช่
อืม ซึ่งถามว่ายากไหม ก็บอกเลยว่าขอให้ยกเป็น ยากอันดับสองแล้วกัน เพราะอันดับหนึ่งให้ mass transfer
ใช่ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็กำลังมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราก็กำลังจะเดินเข้าไปในห้องแล้วก็รอให้อาจารย์เปิดห้องก่อนนะคะ นี่ อาจารย์ก็คือจะต้องมาเปิดห้องให้เรานะคะ
แก้ปัญหาตรงนี้เนอะก็มีการควบคุมเอาจริงจังเนอะเมื่อกี้เราแสดงตัวอย่างกรณีที่เป็น
คอนเทนต์หน่อย
zero order เนอะ กรณีที่เป็น first order ใช่ไหมครับเนอะ ทีนี้ถ้าสมมติกรณีที่เป็น second order ครับ
พอเรียนเสร็จแล้วก็หิว
ทุกคนเราก็เรียนวิชาซิมเสร็จแล้ว เรียนวิชาซิมเสร็จแล้วต่อไปก็ไปเรียน คิวเอต่อ
คิวเอ
เป็นวิชาสุดท้ายของวันนี้ แล้ว
วันนี้เราเรียนไปสามวิชานะคะทุกคน
ใช่
อ๋อ
เหนื่อยมาก
อะไรตุ๊ด
ฉันว่าฉันว่าว่าในผิดวิชาลืมฉันหนู
มาเข้ากล้อง
พรุ่งนี้พอแสกพรุ่งนี้นะ
แขกอะไรคะ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้เงินพรุ่งนี้ไม่ทำต่อหรอกเชื่อ
<laughs>
ไม่ได้เงินพรุ่งนี้ไม่ทำต่อกับกูรู้
ทุกคนก็ช่วยกันกดกดซับหน่อยได้ไหมล่ะ ก็คือแบบมุกจะได้มีกำลังใจในการทำลงคลิปบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่งั้นไม่ทำมันเนี่ย
จริง
ได้สปอนเซอร์มาแล้วเนี่ย
ใช่ได้สปอนเซอร์มาก็เลยก็เลยกลับมาทำ
เออ
ไม่ใช่หรอกก็คือแบบ อยากกลับมาให้ช่องเราบูมอีกครั้งหนึ่งไง
<laughs>
เออ
อาจากการพรุ่งนี้ ซีมีความรู้แล้วนะคะ ทำสูตรคำนวณเหรอ จริงเหรอ โอ้ทำถูกไหม ไป
Untouchable untouchable
กินลูกชิ้นกันเถอะ
ลูกชิ้นอีกแล้วอีนี่ชอบกินนะคะทุกคน
มึงถ่ายมึงรีวิวด้วยไง
ชอบชอบกินชอบอะไร
มึง ถ่ายถ่ายถ่ายปืนเลย
ขอตามไปเข้าห้องน้ำชายด้วยได้ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกินไปไหม
ให้จบชีวิตของผู้ป่วยนะคะ แต่ว่าหมอไม่สามารถทำได้ ก็เสมือนการทรมานมนุษย์ที่ยังรับรู้ความรู้สึกให้
กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คือในต่างประเทศมีประ มีประเทศที่กำหนด
เสร็จแล้วผ่านลมร้อนของมันก็จะแห้งนะก็จะเรียกว่าเป็น spray dryer ก็ได้อะไรพวกนี้หรือ light bed dryer อะไรพวกนี้
ทุกคนคะตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังจะไปกินข้าวที่โรงอาหารคณะวิศวะนะคะทุกคน
ทุกคนอันนี้ก็มากินข้าวกันแล้วนะ
น่ากินมาก
น่ากินมาก
รีวิวหน่อย
อร่อย
เยี่ยม
ขอไปกินกันนะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็กำลังจะขึ้นไปบนภาคนะคะ
ไม่อยากติดตามเราเลย
ฮะ
ไม่อยากติดตามเราเลย
ไม่ อันนี้คือห้องอะไรคะพี่นุวี
อันนี้ก็เป็นห้องสมุดของภาคเรานะคะ ก็จะมีห้อง ให้แบบให้ใช้ได้ด้วย แล้วก็มีแอร์ในตัวด้วยนะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือไปขอกุญแจจากอาจารย์ได้เลยนะคะ แล้วก็มาสามารถนั่งได้เลยนะคะทุกคน
อืม
มีทีวีเปิดอะไรดูได้แล้วแต่เราเลย แต่ว่าต้องมีแบบว่าเบาเสียงหน่อยนะ แบบอย่าเปิดดังมากเนาะ
เออแล้วก็ห้ามกินของกินนอกจากลูกอมกับน้ำเปล่านะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีหนังสือพวกเกี่ยวกับวิศวะเคมี
ใช่ใช่ใช่มานี่ มาเรียนเคมีกันเยอะๆนะ
อันเนี้ยอาจารย์ชอบนัดโปรเจกต์ในเนี้ย
ใช่ ชอบนัดคุยนัด นัดอะไรแบบคุยหรือว่าทำงานอะไรอย่างนี้
อย่าเรียกว่าห้องดำ
อ๋ออะไรนะคะห้องดำเหรอคะพี่
เออห้องดำ
อืม
พี่พี่เคยนั่งกันไหม เข้าเคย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 
ยังไม่เคย
เคยไม่เคย
ยังไม่เคยเข้าไปเหรอคะ
เคยเข้าไปคุยกับอาจารย์ป๊อปอาจารย์อาจารย์แลบ
เราเคยนั่งห้องนี้ก็เป็น
อ๋อคุยแล้ว
อืม
ห้องเชือดดีๆนี่เองนะคะ
ห้องเชือดดีนะคะทุกคน
บอกเลยนะแอร์เย็นมาก
ใครมาก็ระวังโดนห้องเชือดนะคะ ห้องเชือดของพวกเราเองนะคะ เด็กเคมีต้องโดนแน่นอน ปิดกล้องเลย
ออกมาชอบ
ทุกคนคะตอนนี้อาจารย์ปล่อยเบรกนะ แล้วมาดูสภาพเพื่อนเรากันว่า เพื่อนเราสภาพเป็นยังไง
พวกเรามันเอ๋อทุกคน
เออ เลิศนะอีเนี่ยนอนแบบว่า เออไม่ต้องให้ใครนั่งเลยอะ งงมาก
จริง
ทุกคนคะเมื่อวานเราลืมปิดคลิปนะคะแล้วก็เลยมาปิดคลิปวันนี้นะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจดวงน้อยๆให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้ว กิ้ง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 
แล้วก็หลังจากนี้นะคะเราก็จะดูกันว่าแต่ละคนอะ activity หลังเลิกเรียนทำอะไรกันไปดูกันเลย
จริง โอเค
บ๊ายบาย
ตอนนี้กำลังกลับหอกันแล้วนะครับ เจนนี่กำลังจะพาจูดี้ ไปเอาของที่ห้องเจนนี่ครับผม
ไม่ได้พาไปเอาห้อยห้อง
ตอนนี้เราก็กำลังกลับหอ เออ คืออะไรครับ คือบรรยากาศมอมอเราให้ทุกคนเราครับ
ทุกคนคะเดี๋ยวก็ เจนนี่จะไปส่งมันที่หอนะทุกคน ตามมาดูกันเลย เฮ้ยทำไมหัวเป็นอย่างเงี้ย
เป็นของกินแถวหอเรานะครับ รอบๆหอเรา จอด เราจะมาซื้อไก่ยำไก่เส้นเพี้ยนเยอะกันนะครับร้านนี้
ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ตลาดนัดอินดี้นะ มันก็อยู่ในมอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ เขาเออเขาเรียกว่าเป็นตลาดของกินอะไรแบบเนี้ย
ของกินเยอะแยะมากมาย ใช่ ของกินก็จะมากมายหลายสิ่ง
แต่ก็คือแดดก็คือแบบว่า
ไม่ไหวแล้วนะ เคบับอันนี้ก็คือจะชอบกินนะคะทุกคนอร่อยมาก
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปกินส้มตำกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งแล้ว แบบบรรยากาศก็คือจะเป็นประมาณนี้ เด็กหอก็จะออกมาหาหาอะไรกินกันแบบขับมอเตอร์ไซค์กันเยอะมาก เป็นแหล่งแบบแหล่งหอแล้วก็ของกินไปในตัวนะคะ เอามากินครกระบมกันเดี๋ยวไปเจอที่ร้านเลย ทุกคนสรุปว่า คนเยอะมากนะคะก็เลยถอดใจค่ะ เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นกินกันแหละไม่รู้ว่าจะกินอะไรทุกคน กินอะไรดีอ่ะ เป็นสิ่งที่ยากมากนะคะ กับการอยู่หอ แถวนี้เพราะของกินมันเยอะใช่ไหมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรอ่ะ มันเคยกินมาหมดแล้วอะทุกคนก็เลยไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ ทุกคนอันนี้ก็คือมอเรานะ แบบใหญ่มากนู่นยาวไปถึงนู่นสุดถนนนะคะทุกคน ใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นฝั่งสาธิตแบบมีน้องในบาส ทุกคนคะตอนนี้นิวิก็ได้ร้านแล้วนะคะ ชื่อร้านว่าร้านหมูอะร้านจิ้มหมูนะคะ ทุกคนก็เป็นร้านดัง อยู่ในแถวเนี้ยชื่อเขาเรียกว่าซอยเชียร์ทิพย์อะก็เป็นร้านดังเนาะ เดี๋ยวมาดูกันตอนที่ได้ของนะว่าเป็นยังไงบ้าง ทุกคนเราได้อาหารแล้วนี่ คือแบบ อันเนี้ยเป็นน้ำจิ้มที่ผสมปลาร้าส่วนอันเนี้ยไม่ผสมคือแบบแซ่บแบบที่หนึ่ง อืม Oh my god อืม อืม คือที่ คือที่ สไลด์โตทุกคน อร่อยมาก เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนได้ไหม ทุกคนตอนนี้นิวิก็กินเสร็จแล้วนะคะ สรุปก็คือเผ็ดมาก แต่ว่ากินหมดทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าอร่อยมากแต่เผ็ดเหลือเกิน ก็อันเนี้ยเป็นแบบ activity ที่ทุกคนก็ต้องทำอยู่แล้วว่าตอนเย็นก็คือต้องหาของกินอะไรแบบนี้ แล้วก็ <laughs> โอ้ยเผ็ด แล้วก็พอนิวิกินข้าวเสร็จนิวิก็จะกลับห้องแล้วก็ ไปทำงานต่อนะคะ เพราะว่างานปีสามคือท่วมหัวมากๆนะคะ พวกแลบพวกอะไรแบบเนี้ย อืม ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ไปละ บ๊ายบาย